สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ที่ร้านฟีฟ่าหมูกระทะนะครับ ร้านอยู่ที่วงเวียน ม.ใหม่นะครับ ก็จะอยู่ในราคา 159 บาทนะครับ หมูสามชั้นก็คือเยอะมาก ฉ่ำมาก เจ้าของร้านเติมของตลอดไม่กักของนะครับ แต่วันนี้ก็อาจจะร้อนไปนิดนึงนะครับสำหรับตัวโย แต่สำหรับคนปกติก็อาจจะเย็นอยู่ <laughs> ครับ ในส่วนของหมูสามชั้นน้ำจิ้มก็คือเลิศมาก อร่อยมาก บรรยากาศดีมาก ก็อยากให้ทุกคนมาลองชิมกันดูนะครับ ฟีฟ่าหมูกระทะ ทุกคนดูความสามชั้น ดูความผักความอะไรเอ่ย ทุกคนลองดูแบบ เฮ้ย ก็ลองดูกี่ครั้งแล้วที่พูดไป บางครั้งก็ไม่อยากดู แต่หมูอ่ะมันฉ่ำเกิน โอ้ ความหิวความอะไรเนาะ แต่ละคำอะทุกคนดู เนี่ย ดูอีกก็หิวอีก ทุกคนก็ลองมาชิมกันได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามโยด้วยนะ บ๊ายบาย